บ้านเราเกิดความลับกันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ไม่มีหรอก
พ่อแอบไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่อื่นสร้างถิ่นฐานที่อื่นแล้ว
ที่ไหน เฮ้ย
เอาไว้ไม่ได้แล้วตัว
เอาไว้ไม่ได้
เขาพอที่จะรู้ว่าอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
มันไม่ใช่แล้ว
ใช่พ่อใช่
ไม่ใช่แล้วใครติดต่อมึงไปให้มารีวิว
อยู่กันเต็มเลยตัวรู้ปะเนี่ย
รู้เซเว่นมานี่ไง
ไม่ใช่ ความลับบ้านเราเกิดความลับกันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ไม่มีหรอกเขารู้มาตั้งนานแล้ว
รู้อะไร
พ่อมีเมียน้อยไงพ่อมีเมียน้อยไง
ไม่ใช่อันนั้น
อะไรอ่ะอ๋อมีใหม่เหรออ๋อเมียน้อยพ่อท้อง
มันกินน้องแล้วรู้เปล่าดีใจดิ
ไอ้ควายมึงจะไม่พูดเช่นนี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้น
คนมาแบ่งสมบัติกูอีกเหรอ
เรื่องนี้ใกล้เคียงสุดเรื่องสมบัติ
อ๋อเหรอ
เรื่องสมบัติ
เหรอ
ตัวรู้เปล่าว่าตัวนี้พ่อแอบมีความลับกับตัว
อะไรวะ
พ่อแอบไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่อื่น
ที่ไหน
สร้างถิ่นฐานที่อื่นแล้ว
เฮ้ย
รู้เนี่ยพี่น้องรู้ปะเนี่ยรู้หรือเปล่าพ่อแอบจะไปเหมือนว่าน่าจะไปก่อร่างสร้างตัวที่อื่นแล้วอะ
ก็อย่างเขาไว้นะ
ใช่
ไม่น่าเป็นไปได้
รู้หรือเปล่าว่าพ่อแอบซื้อที่ไว้38ไร่อะ
โอ้โห
38ไร่
จริงเหรอ
ใช่
โอ้
แล้วคิดดูดิว่าพ่อแอบซื้อใช่ไหมสมบัติก็จะไม่ได้เป็นของตัวแล้วเพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครรู้เลย
เฮ้ย
เดียวก็ไม่รู้
ไม่ได้หรอก
ไม่มีใครรู้
ไม่ได้
แอบได้ยินพ่อคุยโทรศัพท์มาว่า38 38อะไรไม่รู้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว38/4หมู่10เปล่าบ้านกูนะ
เออว่ะ ฟังมาผิดหรือเปล่า
เขาบอกบ้านเลขที่ลูกค้าหรือเปล่า
เอาไว้ไม่ได้แล้วตัว
เอาไว้ไม่ได้
เขาพอที่จะรู้ว่าอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
เหรอ
ทำไมเราเป็นลูกไม่รู้ นอนกับพ่อมา
ไอ้เรื่องมีเมียน้อยเหรอ
เออ
ใครเขาก็รู้นะ
เห็นไหม
เห็นไหม
ไม่ได้ใครรู้ทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่เรื่องนี้
เอาอีกแล้วเหรอ
เรื่องที่ที่พ่อแอบซื้อเขารู้ว่าอยู่จังหวัดอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ล่าสุดพ่อสุผู้ชายรู้ยังพ่อสุผู้ชายรู้ยัง
ยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ
พ่ออยู่ในห้อง ไปชวนพ่อเดี๋ยวเราจะหลอกพ่อว่าไป
เอารถมาจอดตรงนี้ก่อน
ไม่ต้องหลอกเดี๋ยวเราไม่ต้องรวบรัดเดี๋ยวเราบอกพ่อว่าเดี๋ยวเราไปแคมปิ้งที่มีแคมปิ้งเนี่ยที่ใหม่เขาให้เราไปรีวิว
อ๋อโอเค
เตรียมไว้แล้วเตรียมโต๊ะไว้แล้ว
เข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่าเข้าท่า
ไป
พี่น้องกินเร็วๆแล้วใส่เสื้อ
จะหมดแล้วเนี่ย
เสื้อผ้าแบบแคมปิ้งนะ
แคมปิ้งอ่ะโอเคได้
นี่ไงพ่อเดี๋ยวมีงาน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
รีวิวหลักแสนใช่อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์แคมปิ้งที่ลาดอะไรนะลาดหลุมแก้ว
ราชบุรี
ราชบุรี
ร้อนจะไปห่างจะไป แคมปิ้งเคียอะไร
ไป200,000งานเนี้ยรอบที่แล้วได้100,000รอบนี้200,000แต่งตัวไปแล้วพ่ออะไรไปดูท่งดูที่อะไรมาบ้างป่ะ
ที่อะไร
มีท่งมีที่อะไรมาใหม่บ้างป่ะ
ไม่มี
แน่
จะถ่ายมันก็รีบไปถ่ายมันร้อน
เอาอะไรไปน่ะ
หาเต็นท์ไง
เต็นท์อะไรอยู่อย่างนั้น
พ่อมีถุงยางด้วย แม่ พ่อซุกถุงยางดูที่
ไอ้จัด ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
ความต้องการทางแคบสูง
อากาศมันร้อนมึงจะไปถ่ายหา
โอ้ยพ่อมีขนตาแพ้ด้วยเหรอ
มึงออกกันเลยเร็วไหม นะ ออกกันลูก
ไปแล้ว
กินอิ่มแล้วต้องนอนดิ
โอ้โห เหนียวใหญ่ โอ้ย แม่งเอ้ย
ต้องโทษอากาศเมืองไทยอย่าโทษพี่หน่องต้องโทษอากาศเมืองไทย
ทำงานยังไม่เสร็จเลยครับ
เฮ้ย
โอ้เสียดาย
อย่าปล่อยให้เรื่องงานมากระทบเรื่องเที่ยวสิ
ทำงานยังไม่เสร็จเลยครับ
แคมปิ้งแคมปิ้งไป
ไป
แถวนี้เราไม่ผ่านเลยไงวะนี่ก็รอกาแฟหมดครึ่งแก้วแล้วเนี่ย
รอจนกาแฟละลายแล้ว
5 minutes later.
มาแล้วมาแล้วรถมาแล้วเฮ้ยเหยียบเหยียบ รถมาแล้ว เอาของขึ้นรถนี่เลยพ่ออุปกรณ์แคมปิ้งของเรานี่เอาไปหมดเลยกองนี้มาแล้วมาแล้ว
แต่งตัวดีดูเดียง
ดีละ
แคมปิ้งไง
โน่นโน่น ไป
โยนไปโยนไป
เพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่พ่อ คนเพิ่งจะทำเอง ร้อนมากไม่มีต้นไม้เลย
เขาเพิ่งจะขายไปปะ
เขาเพิ่งจะซื้อที่มา
อ๋อเออใช่เขาเพิ่งจะ
เขาบอกว่าเจ้าของใส่แว่น
ไม่ต้องมึงยอมไปทำเพี้ย
เห็นอยู่ตรงนี้กูไปหมดอ่ะ
พร้อมแล้วการเดินทางเราได้เริ่มต้นกันแล้วกับปักหมุดจุดสุดยอดไม่ใช่คนละรายการ
ร้อนจะไปหาแคมปิ้งอะไรมันวะ
แคมปิ้งเขาต้องแบบตะลุยพ่อ อ่ะตัว แคมปิ้งที่เราจะไปนี่มันอยู่ตรงไหนคะ
เห็นก็บอกอยู่แถวเขาบินนะราชบุรีนี่แหละ
ไม่ใช่มันอยู่ที่ถ้ำจอมพล
เข้าไปทางมันละแวกเดียวกันนั่นแหละ
แถวถ้ำจอมพล
จะไปทำไมแถวนั้นร้อนจะไปหา
เฮ้ยไม่ร้อน
โอ้ยไม่เข้าท่าเลยเพราะว่ามึงไม่ต้องไปเลยยิ้มแถวนั้นอ่ะมันร้อน
เฮ้ยไปเย็นๆพอดีไม่ร้อน
มึงเอ้ย
อ่ะพี่น้อง
ว่าไง
พี่น้องเคยไปนี่เปล่าเคยไปเที่ยวที่แถวแถวจอมบึงเปล่า
ผ่าน
จอมบึงเขาเจริญนะ
เดี๋ยวนี้ตัดถนนใหม่เจริญ
เขามีราชภัฏจอมบึงของประจำอำเภอเขาด้วยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงรู้จักเปล่า
แถวนั้นเขาทำถนน8 เลนแล้ว
ฮะ
ถนน8 เลน
8 เลน
แถวนั้นเขาเจริญอ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
ก็เขาพูดใน YouTube อ่ะบอก
เขาว่าใคร
ใคร
เขาว่าใครแม่
บอกว่าใน YouTube อ่ะพ่อดู
ในโทรศัพท์ตัดถนนใหม่ไปไหนก็
นั่นแหละเขาบอกว่าจะไปอะไรทางสวนพึ่งกันเนี่ยมันเป็นถนนเขาบอกว่า8 เลนถนน8 เลน
ถนน8 เลนเลยเหรอพ่อ
ก็วันนั้นพ่อไปอำเภอมาพ่อเห็นมันเจริญแล้ว
ทำอะไรที่อำเภอ
หล่อน
มีพิรุธอีกแล้วนะ
เขาแบบอำเภอ
อำเภอไหน
ไม่มันผ่านไปงานก็เลยแวะอำเภอ
ไปทำอะไรเที่ยว
ใช่กับพอดีเพื่อนมัน
พ่อไปอะไรนะจด
พ่อไปจดไอ้นี่เหรอ
อะไร
ไปสมรสเหรอ
มึงไม่รู้เลยก็กูก็พูดบ้าๆบอๆกูไปอย่างนั้นแหละ
บอกแม่เลยแม่พ่อไปจดใบสมรส
หวังตายแน่ตายแน่หวัง
อ่ะโอเคไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะคะไป
ว่ายังไงจ๊ะ
ไหนแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไฟแดงหน้านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะที่ลูกค้าบอกมา จุดสังเกตของเราก็คือโรงรับจำนำหันไปคุยกับพี่หน่องหน่อยที่เป็นไงบ้าง
หลับสนิทดี
สนิทดีป่ะโอ้ยเฮียให้มาทำงานสุดยอดจริงๆใกล้จะถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันว่าแจ่มแค่ไหนนะครับ
อยากเจอเจ้าของรีสอร์ทมากเลย
ทำไมอ่ะ
อยากรู้เขาเฮียตั้งชื่อ
ชื่ออะไรนะ
ยืนยังลานสวรรค์ แคมปิ้งกับรีสอร์ท
ชื่อมันแปลกๆ
กูอยากรู้มากเลยร้านนี้
ลานสวรรค์
ชื่อแม่งโคตรยอดเลยยืน รีสอร์ท
ใกล้ถึงแล้วพ่อใจเย็นใจเย็นนะพ่อนะใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวแวะซื้อน้ำแข็งแป๊บเดียว ถึงแล้ว
ถึงแล้วเย้
ถึงลานกางเต็นท์แล้วพี่น้องถึงแล้วถึงแล้วเตรียมตัว
บรรยากาศมันยอดเยี่ยมอย่างนี้
บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอ
ๆเฮ้ยเราย่ำเข้าไปเลย เจ้าของเขาไม่อยู่เจ้าของก็ส่งเรามาไลฟ์สดอย่างเดียว
โอ้โหดูดิติดถนนด้วย
อะไรเขาขุดศพออกยังอ่ะ
ฮะ
หงซุยไง
ผมซื้อเก่าเหรอ เฮ้ย
โอ้ยลมก็มีอยู่ นี่เจ๊ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเร็วๆปวดใจไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ปวดเยี่ยว
จะไปเยี่ยว
ไปดูกันเถอะทุกคน
ไป
โอ้ย ร้อนฮึบ
โอ้ยกลับเถอะทุกคน
โอ้ยยังกลับไม่ได้เราต้องทำงานให้เสร็จก่อนโอ้โห ดีนะมีต้นยูคา
โอ้
เป็นยังไง
ใส่หมวกก่อนเฮีย
สุดยอดอ่ะ นี่วันนี้แหละเราจะต้องมารีวิวที่นี่พ่อ
แล้วเนี่ยนะ
ใช่ถึงแล้ว
ตรงนี้แหละพ่อที่เขาให้มารีวิว
ต้องกางเต็นท์ตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
โอ้เยี่ยมเลย
โอ้เอาเก้าอี้ลงมาเลย
มั้ง
อันนี้แหละ
อันนี้แหละ
จำได้
อุ้ยตายห่าแล้วมึงเหยียบสัตว์สงวน
เหยียบตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีอยู่ได้ไงวะ
นั่นน่ะสิไม่ตัวลงเป็นไง
เขาให้เองมารีวิวแปลงไหน
ตรงนี้เลยแปลงนี้เลย
บอกกลางได้เลย
ใช่
เออ
นู่น
พ่อจะรู้ได้ไง
ก็นั่นไงเขาจะทำรีสอร์ทเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้แหละ
นี่แหละ
เขาจะไถอยู่ล่าสุดเนี่ย
GPS ปักลงตรงนี้เลยยืนยังลานสวรรค์
เนี่ยสวรรค์ไหมล่ะ
รีสอร์ท
โอ้โหละอุสุด
ไม่ใช่แล้วเขาจะเปิดรีสอร์ทส้นตีนอะไรของมึงไอรีอะไร ร้านลีอะไรอะไร
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลยยืนยัน
ยัง
เอาเก้าอี้ลงเลยว่ะพี่น้อง
เอาเก้าอี้ลงมาเก้าอี้ลงมา
โอเค
มึงวะ
พ่อต้องยิ้มแย้มหน่อยเพราะว่า เขาไอ้นี่มาแล้วลูกค้าเขา request มาแล้ว
ไม่ใช่แล้วใครไปบอกมึงให้มารีวิว
ขาพ่อ
ไม่ใช่
คนลองคนของก่อนคนของก่อน โอ้ยล่มมีไหม
ตรงไหนตรงไหน
ได้จะได้
เอาล่ม
เฮ้ยไอ้ยิ้มเดี๋ยว
พ่อช่วยยก
เจ้าของเขามึงใครมันจะมาบ้าเลยเขาจะมาให้มึงรีวิวแปลงนี้ได้ไงนู้นแปลงนู้น
แปลงนี้
นี่แหละพ่อ
เจ้าของบอกแปลงนี้ก็ปักอะไรมาเลยแปลงนี้
เฮ้ย
มีโต๊ะด้วยนะมีโต๊ะด้วยนะ
มานั่งก่อนพ่อมานั่งก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนจะยิ้มมึงคุยกับพ่อก่อนดิ
ทำไม
บอกแปลงนี้
ไม่แล้วเจ้าของเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกให้มึงมารีวิว
เจ้าของอยู่กรุงเทพ
ก็คุณยืนยังมั้ง
ใช่
ยืนยังเขาบอกมาเนี่ยยืนยัง ลานสวรรค์แคมปิ้งแอนด์รีสอร์ท
นี่แหละตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดเนื้อที่282ตลมตลวกกทมกสนสปชนี่แหละ
เหมือนมึงเหวออ่ะ
มันไม่ใช่แล้ว
ใช่พ่อใช่
ไม่ใช่แล้วใครติดต่อมึงไปให้มารีวิว
คุณไง
คุณยืนยัง
ยืนยังไง
ยืนยังหรือบุญยัง
ยืนยัง
ไม่ใช่
พ่อ
เกี่ยวอะไรกับพ่อ
ไอที่แปลงนี้มันของพ่อไอที่แปลงนี้มันของพ่อ
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
จะของพ่อได้ไงไอ้สัตว์ก็กูมา <laughs> เธอไว้มึงมารีวิวส้นตีนอะไรของมึง
ไง
ความลับเปิดเผยแล้ว
คุณยอมรับไปใช่ไหมคุณคือเจ้าของยืนยังลานสวรรค์แคมปิ้งแอนด์รีสอร์ทว่าแล้วทำไมเขาตั้งว่ายืนยัง
ใช่ความลับมันไม่มีในโลกนะพ่อ
ไม่ใช่แล้วใครเขาไปจ้างมึง
ไม่มีใครจ้างเอาผมสืบมาจนเจอ
ไอ้สัตว์ใครบอกมึงว่าไอ้ยิ้มกูสาปิดไม่ให้มึงรู้มึงนี่เอง
พ่อได้บอกใครหรือเปล่า
ทรัพย์สินพ่อมีเท่าไหร่ผมรู้หมด
นี่ยังไม่รู้บ้านเมียน้อยนะ
ใช่
กูจะไม่ให้มึงรู้แปลงนี้แม่งเอ้ยกูจะแอบมาอยู่กู
ไม่ได้หรอกนะตัวนะ
หรือว่าพ่อมีใครแอบไปที่จอมบึง
ลองเดินเข้าไปดูไหม ป้าคนเมื่อกี้ไง ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเห็นไหมพอรถจอดปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์มาดูเลย เห็นไหม เมียน้อยพ่อชัวร์พ่อเลือกให้ดีๆหน่อยไม่ได้เลยเล่นสักแก่ของแม่อีกเมื่อกี้
ชอบของเหลว
อะไรเล่าไอ้น้องเก็บโต๊ะ
เก็บอะไรมารีวิว
ตีนแม่เนี่ยแล้วก็ไม่บอก
เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับทุกคน
นี่แหละ
หลายรอบแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็รู้ความลับ
ใช่
ของพ่อแล้ว
ความลับมันไม่มีในโลกหรอกคุณบุญยัง แหมแอบซื้อที่ดินไว้282ไร่
ไปเคลียร์กับพ่อดิ
ทำไมอ่ะ
เราได้ยินมาว่า38ไร่ทำไมมัน
ใช่
ไปเคลียร์กับพ่อดิ
ไหนบอกซื้อไว้38ไง
ว่าคนละแปลงวะ
อ๋อมีอีกแปลงเหรอ
38อะไร
38อ่ะ
อะไรคือ38มึง
โบบอกมา 38/4 หมู่ 10 ตำบลบางช้าง
38 ทับ4อ้าว ยิ้มมึงกู
เห็นไหมตัวแอบพ่อฟังโทรศัพท์ไม่สับไม่สับ
พ่อได้ยินข่าวมาว่า38ไร่38ไร่อะไรพ่อทำไมมันมีเหลือแค่เนี้ย
200
292
หน้ากว้าง38
อ๋อ38 เมตร
ถูกต้อง
แล้วมึงก็ไม่บอกกูมึงจะมาแล้วมึงจะมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยแต่วันนี้มันร้อนเนี่ยมันไม่มาวันพักผ่อน
นี่ไง
พ่อมาซื้อที่ทำไมตรงนี้พ่อวางแผนไว้ว่าจะทำอะไรกับที่นี่ทำไมถึงต้องหนีลูกหนีเต้ามาซื้อที่นี่ด้วย
คนเรามันก็อยากจะมีที่ส่วนตัวบ้างดิเนี่ยอาจจะมากางมุ้งนอนกลางอย่างเงี้ย มันก็มีความสุข
พ่อนั่งก่อนพ่อนั่งก่อน
เก็บเก้าอี้กลับไป ให้พ่อเขาอยู่ส่วนตัวตรงนี้
กางมุ้งด้วยนะ
อยู่ได้นะพ่อ
อยู่เป็นคนเก็บของเก่าเก็บขวดขายเลยเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวรอกระบะกันเสร็จก่อนเดี๋ยวหน่อยก็ล้อมสังกะสีแล้ว
ใช่
เหมือนที่ใส่สี่อ่ะ ยกมูฟทุกอย่างไว้นี่หมดแล้ว
หาย
ลกเหมือนเดิม
หาย
อุ้ยแต่ว่าที่นี้พ่อ
แม่งแล้วมึงก็บอกกูตรงๆก็ได้จะมีมารีวิวเขาจ้างมารีวิวมาหาแม่ง
ไม่ได้บอกพ่อก็ไม่บอกเราว่าอยู่ตรงนี้เราจะต้องมัดมือ
ไม่แล้วมึงไปกด GPS มาได้ยังไงวะ
เอาแม่นไงแม่น
ถึงว่าเข้ามาปากกองนี่มาแถวนี้กูรู้หมดแล้ว เหี้ย
น้องๆดูไว้นะความลับมันไม่มีในโลกนะครับ <laughs> แค่เรารู้โฉนดแล้วก็รู้ที่แล้วครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ยอมรับมึงแล้วไอ้ยิ้มมึงนี่มันโคตรเลย
เราเดินเข้าไปดูได้
เอาว่าไหนๆเราก็มาแล้วให้พ่อพาไปทัวร์หน่อยว่ามันมีอะไรบ้างในที่ดินแปลงนี้ ตัวตามพ่อไปดิเผื่อพ่อเขามีอะไรสั่งไว้นี่ดี
ไปเดินในป่าไหมไม่เดินบนถนนนะ
น่าจะมีขี้ เดินในนี้แหละ
ในนี้มันล่มไง
ระวังงูสามเหลี่ยมดิ
โหอยู่คามก็ล่มดีเหมือนกันนะตัวเนาะ
ไม่ร่มเหรอ ไม่ติดที่หรอ
ไหนพ่อ อ๋อนั่นคือขอบที่เหรอ
เนี่ยแปะเนี่ยก็คือเนี่ยยูคาเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือแปลงหนึ่ง86
ยูคาต้นใหญ่มากเลยต้นนี้เนี่ย
ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมได้เลยนะกะว่า เนี่ยจะแบ่งปลูกสองบ้าน
มีเมียน้อยมีเก็บ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
มีแบ่งปลูกด้วยนะ
มึงนี่แม่สอดรู้สอดเห็นจริงๆไอ้ยิ้ม
แปลงหลังเนี่ย
แปลงหลังของเขา
หมดแล้วเหรอสุดแล้วเหรอ
แค่นี้แหละ
อ๋อสุดแค่นี้เหรอพ่อ
ใช่
ทำไมไม่ซื้อให้หมดแล้ว
อะไรอีกนิดนึงทำไมพ่อไม่ซื้อให้หมดอ่ะ
ไอ้ยิ้มไอ้สัตว์มึงอย่าพูดคำนี้กับกูได้ไหมอย่าทำไมไปเหลือไว้ทำไม
อ๋อสุดแค่นี้เหรอ อ๋อตรงนู้นไม่ใช่
เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ทำไปทำเฮียอะไรทำเพื่ออะไร
ข้างหลังแปลงหนึ่งแล้วก็นู่นเรานั่นน่ะยาวไปนู่น
ถือว่าสวยนะติดถนนเลยนะ
ขายเท่าไหร่จะขายหรือว่าซื้อ
จะขายอ่ะ
ขายเท่าไหร่ถ้าจะขายหรือเก็บไว้งั้นอ่ะ
ก็คงแปลงนี้คงจะแบบยังไม่มีความคิดว่าจะขายอ่ะ
มีคนให้ต้อง5 ล้าน
ขาย
มีคนบอกมา5 ล้าน
อะไร
ขาย
โทรไปบอกเขาแล้วดิ
โทรคุยกับพ่อเองแล้วกัน
ไม่โทรบอกเขาแล้วว่าพ่อไม่ขาย
I'm okay I'm fine Kinchana Kinchana เต็งเน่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 ง
ได้มึงทำเหี้ยอะไรมึงไม่ปรึกษา
ก็พ่อบอกไม่ขายพ่อไม่บอก
เนี่ยมันได้ราคาขนาดนั้นทำไมยังไม่ขาย
บรรยากาศดีนะเว้ยรีสอร์ทที่เป็นดอกเห็ด
นี่เหรอ ดอกเห็ดเหรอหมายถึงเชื้อรา
กูเดินหาเห็ดขี้ควายอยู่เนี่ย
โอ้ไม่มีที่ นี่นะครับนี่ก็คือความลับที่พ่อเก็บไว้มาเป็นเวลานานนม
ใช่นี่ยังไม่รวมลูกกับเมียที่ยังไม่เปิดเผยนะ
นี่กูไม่รู้ว่าจะมีกี่คนที่ออกมาหารก็กูเนี่ย นี่ไม่ได้มีแต่ที่สายสีนะครับน้อง
ๆมึงนี่ปาก ถีบแม่งให้คันนี้กูก็อยู่จะ หวาดผวาไปหมดแล้วมึงก็ไปพูดแม่ง ไอ้นี่ตัว
บอกเลย
ไอ้นี่
ตัวงู ไม่มีหรอกงู
เหยียบขี้แล้วคุณยิ้ม
ไหน
ขี้แห้งเลยครับ
โอ้โหเฮีย
เอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆและเรามาถึงที่พ่อเนี่ยวันนี้โอ้โหเดินทางมาก็ประมาณชั่วโมงกว่าปะ
ใช่ประมาณชั่วโมงนึง
ที่กูมาทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิ ไหนๆก็มาถึงแล้วเผื่อพ่อเขาอยาก
พ่อไง
เผื่อพ่อเขาอยากจะทำอะไรในที่เขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไปดูว่าพ่อเขาจะทำอะไร
เราปล่อยให้เขาทำไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราก็เดินตามแบบว่าตามไปสืบจริงๆเราจะไปสืบว่าพ่อเนี่ยมีอะไร
ไป
ย่องไปตามทุกที่เลย
ไป
บ้านหลังนะ
มาปลูกแล้วเหรอนะปลูกใหม่ๆเลยนะ
ใช่แต่ยังไม่อยู่ นะเพิ่งจะมาปลูก คล้ายๆกับ
ตอนที่พ่อมาปลูกยัง
ก็เนี่ยกำลังเริ่มนะเขาน่าจะเสร็จแล้วมั้งนะ ปลูกนะ
ตามไงตามดูไงพ่อทำอะไร
เหนื่อยใจจริง
เหนื่อยใจจริง
นี่เราเดินเหมือน
คิดดูดิแปลงของพ่อติดถนนน่ะแล้วได้สองหลังเลย
ใช่
โอ้พ่อมันคิดการไกลว่ะ
ถูกต้อง
ตัวต้องเกาะ
อยู่หัวทางแล้วพ่อก็ปิดซอยไงแล้วก็ตั้งไม้กั้นไงเข้าออกคันละ10 บาทไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยแล้ว ใช่
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
มาทีหลังไงมาทีหลังปิดหน้าเลย
ข้างในเขาปลูกจนสวยแบบเป็นโครงการแล้วนะ พ่อกูว่าเหมือนเดิมล้อมสังกะสีเอาของเก่ามาไว้ทำลายทัศนียภาพเขา
ทัศนียภาพ
แล้วก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะอยากได้ก็ซื้อดิขายได้2 ล้าน นี่อ่าน
หน้ามึงไม่ต้องไปเชิญไอ้ตัวนี้มานะ
ไม่ได้มันตัวรู้ดีมันตัวรู้ดีต้องเอามันมา
ปากมันไม่เป็นราศีเลย
นี่ห่วงจุ้ยดีสิงแสว่าไงครับสิงแส
ห่วงจุ้ยดีมาก
เป็นไง
ดีแบบที่โป่งโล่งเตียน
โป่งไหม
หลังภูเขา หน้าแม่น้ำเหมาะแล้ว
ตรงกลางติดอะไรอยู่
ตรงกลางติดธนาคาร เลย
ดูดิ
ที่ของพ่อ หูไม่ธรรมดาเนี่ย
จะต้องถมทำไมเราต้องการแบบประเภทแบบเป็นสไลด์อย่างนี้อยู่แล้ว
สังกะสี
ใช่
ผมกำลังดูว่าท่อนี้มันมาจากไหน
ไหน
ท่อน้ำ
มันในนี่ไงมันน่าจะเป็นน้ำเขาไหลมันก็เลยจะต้องผ่านอย่างเงี้ยใช่แต่คราวนี้ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ต้องมันก็ต้องวางท่อ
แต่ดูจากร่องน้ำแล้วน้ำเขาน่าจะไหลแบบ
เซาะเลย
แต่เนี้ยมันเป็น
ตอนน้ำขับเข้ามามีแต่ถนนมีแต่ถนน
น้ำท่วมพ่อ
ไม่เห็นเลยเป็นบึง
ตรงนี้เป็นบ่อ
ไม่รู้มันต้องดู
หน้าน้ำ
ใช่
แต่หน้าน้ำมันดูอีกที
ใช่แต่ก็ถึงได้บอกมันคล้ายๆกับเป็นทางล่องน้ำวิ่ง
ใช่เป็นร่องน้ำอยู่ ผมบอกท่านแล้ว แต่น้ำมันไม่ขังหรอกลงเร็ว ทางน้ำหลาก
พ่ออยากเล่นน้ำพ่อก็มาหน้าฝนนะ
ก็เปลี่ยนเป็นสองรสชาติไงนี่แล้งแล้วเดี๋ยวหน้าฝนคือน้ำท่วม
แล้วพ่อกองอะไรไว้มันก็จะลอยไปหมด
แล้วมันก็จะลอยไปหมดโอ้โหกูหมดเลย
อะไรอ่ะ พี่น้อง
มีคนมาตัดไม้
มีคนตัดไม้ไปลูก ไหน
ใครวะ มันกล้ามาล้วงคอ งูดินอย่างพ่อกู อ๋อพ่อกูเอง ไปขโมยเหล็กเข้ามาตำอีกแล้ว
โอ้ยพ่อทำอะไรเนี่ย
ปักที่ มันไม่ใช่นิสัยพ่อนี่ปกติพ่อตีเลยที่ของเราเนี่ยแล้วก็ไปแกล้งปรปักอ่ะ
ศาสตร์มึงนี่มัน โอ้โห
เจ้าของที่ข้างๆดูไว้นะครับ คุณไม่มา10 กว่าปีพ่อผมปอละปักเลยบอกให้
ไอเด็กเฮีย
โอ้โหลงได้ไง
แล้วพ่อคิดว่าแป๊บมันจะไม่ผุเหรอ
แป๊บที่ไหนพ่อไอ้เหล็กอะนะเหล็ก
20 ปี
ไงอ่ะ
20 ปี
โอ้
ที่บ้านเขาอยู่ในน้ำ
นี่ขาดทุนนะเนี่ย
ไม่ขาดทุนเรื่องอะไร
เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้กว่าไหน
เหล็กไอ้เข้มึงอ่ะ
มันมีหมุดอยู่
ไม่เนี่ยเหล็กไอ้เข้มึง
ปอกเพื่อจะรู้ว่าเดี๋ยวเกิดมาในนั่นน่ะ เราปอกเราไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงสลิงบอกว่าอยู่นี้
ประมาณนี้ แต่จริงๆทุกวันนี้กรมที่ดินเขามี GPS ดาวเทียม
ใช่
ก็ปริมาณให้เขาดู
ใช่
เพราะว่าเขาจะได้ง่ายต่อการค้นหา
ไม่เสียเวลา
พอแล้ว
หาขโมยเหล็กเนี่ยมาต่อเลยนะ
ใช่ไปปล่อยให้พ่อไปทำงานไปดีกว่า
โอเค
วันนี้เราก็ได้มารู้ความจริงของพ่ออีกหนึ่งอย่างแล้วก็คือพ่อแอบซุก ที่ดิน และเมียน้อยไว้ที่นี่ราชบุรี ใครเป็นเมียน้อยพ่อคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวนี้เปิดเผยซะเดี๋ยวนี้ก่อนที่พี่ยิ้มจะไปคุยเจอถ้าสวยกูจัดทำเมียหมด
มึงอาจจะมีพี่ชายก็ได้
ฮะ
มึงอาจจะมีพี่ชายก็ได้
เหรอโอเคเจอมา EP หน้านะครับ EP นี้เราล้วงความลับคุณบุญยัง ปิดนักนี่นะเชื่อไหมสู้พี่ยิ้มไม่ได้หรอกสืบจนเจอครับน้องๆลากันเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ บันเจิด